สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้พาทุกท่านมาดูแปลงนาข้าวที่ปลูกข้าวเร็วแล้วก็ตัดข้าวเร็วกันนะครับในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแปลงนี้นะครับปลูกในช่วงต้นเดือนพฤษภานะครับแล้วก็ทำการตัดในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับในช่วงที่ตัดเนี่ย แปลงนี้เขาไม่ยอมขังน้ำนะครับ ไม่ยอมขังน้ำทำให้นะครับวัชพืชในตอนนี้ก็ขึ้นคลุมข้าวอีกเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงนี้พอข้าวมันเริ่ม มีคลื่นใบข้าวนะครับเริ่มยืดตัวถอดตัวออกมา แต่ก็มีวัชพืชขึ้นแข่งข้าวอีกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับ โอ้โหลื่นลื่นมากเกือบล้ม เนี่ยเห็นไหมครับ ทั้งวัชพืชและข้าวขึ้นแข่งกันเสมอกันเลยต่อให้ข้าวมันถอดออกมาทั้งที่วัชพืชโดนตัดแต่ว่าวัชพืชเนี่ย ไม่มีน้ำขังในช่วงแรกๆนะครับทำให้มันโตขึ้นลำต้นแข็งแรงนะครับถ้าหากมีน้ำขังเนี่ยวัชพืชพวกนี้จะไม่โตขนาดนี้นะครับเนี่ยอย่างมากก็ จะประมาณนี้นะครับเนี่ยต้นด้านล่างเนี่ย ก็คือจุดนี้มันเป็นร่องน้ำพอดีนะครับก็มีน้ำขังในจุดนี้ทำให้วัชพืชพวกนี้ไม่ยอมโตเนี่ยในจุดที่เป็นร่องน้ำนี่คือไม่ยอมโตแต่จุดไหนที่มันอยู่เนินนะครับมันก็สูงขึ้นเหมือนเดิมนะครับถอดยาวออกมาเหมือนเดิมพอข้าวของเรามันถอดใบยืดใบออกมานะครับวัชพืชพวกนี้ก็จะยืดขึ้นมาแข่งแต่ว่าสูงไม่เท่าข้าวของเราแต่นะครับ ข้าวของเรายังถอดรวงออกมาได้อีกนะครับแต่ปัญหาที่พูดถึงเนี่ยไม่ใช่จุดนี้นะครับแต่ว่าเป็นจุดที่เรียกได้ว่าช่วงที่เราให้ปุ๋ยรับรวงข้าวเนี่ย ข้าวเราจะโดนวัชพืชพวกนี้แย่งอาหารไป แย่งปุ๋ยไป น่าจะเรียกได้ว่าเหลือรอดไปถึงข้าวเราน้อยมากนะครับ ทำให้ผลผลิตก็ลดลงไปเยอะนะครับทำให้ผลผลิตก็ลดลงไปเยอะนะครับคนที่ตัดข้าวเร็วเนี่ยต้องคำนึงนะครับว่าต้องมีน้ำ ให้นะครับ ผมถึงบอกว่าในช่วงที่ ข้าวของเรามันโตหน่อยต่อให้อายุ2เดือนก็ทนรอหน่อยถ้าหากไม่มีน้ำนะครับต่อให้วัชพืชขึ้นคุมมองไม่เห็นต้นข้าวเลยก็ไม่เป็นไรนะครับปล่อยเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับปล่อยเลย ข้าวเราไม่ตายนะครับถ้าหากโดนวัชพืชขึ้นคุมข้าวเราก็อาศัยกับต้นวัชพืชนั่นแหละ ไม่ตายแข็งแรงด้วยซ้ำนะครับ เราปล่อยให้มันขึ้นคุมเลย ใครจะมองยังไงใครจะว่ายังไงเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับปล่อยไปเลยนะครับเดี๋ยวพอถึงช่วงที่เรามีน้ำเราตัดครั้งเดียว เราก็ขังน้ำคราวนี้วัชพืชก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็จะตายได้นะครับส่วนข้าวของเราก็โตขึ้นสวยงามได้นะครับเนี่ยที่มองลงไปเนี่ยไม่ใช่ยอดข้าวนะครับ ยอดหญ้าทั้งนั้นเลยนะครับในจุดนี้นะครับ ยอดหญ้าทั้งนั้นเลย นี่คือสำหรับ นาข้าวที่ ตัดแล้วไม่ยอมขังน้ำแล้วก็ตัดเร็วนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎานะครับ จริงๆถ้าหากต้นเดือนกรกฎามีน้ำก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรสามารถขังแล้วก็ ปล่อยน้ำท่วม ต้นข้าวที่ต้นแผลข้าวที่เราตัดนะครับวัชพืชก็จะตายก็ไม่มีปัญหานะครับในจุดนี้นะครับ เนี่ย ก็โอเคครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เก็บมาพูดคุยกันนะครับสำหรับคนที่ ทำนาข้าวเรื่องการตัดข้าวนะครับใจร้อน ที่จะตัดเร็ว ก็จะมักจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ดูนะครับถ้าหากมีน้ำให้รีบขังอย่าปล่อยไว้เนิ่นนานนะครับไม่งั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผลผลิตที่คิดว่าจะได้ก็จะไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ ทำยังไงนะครับต่อให้เร่งปุ๋ยยังไงก็ไม่ดีขึ้น ถ้าหากเป็นแบบนี้นะครับ ในตอนนี้ถามว่าจะ ช่วยอะไรได้ไหมถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมแนะนำว่า ลงตัดอีกรอบหนึ่งตัดเฉพาะใบข้าวอย่าให้โดนลำต้นนะครับตัดในช่วงเดือนกันยาไม่มีปัญหาก่อนที่จะให้ปุ๋ยรับรวง ตัดทิ้งให้หมด เฉพาะใบข้าวนะครับอย่าให้โดนลำต้น ทำให้ข้าวของเรา ได้มีอากาศหายใจถอดต้นขึ้นมา แข่งกับวัชพืชก่อนที่จะถอดรวงนะครับคราวนี้ ผลผลิตที่เราจะได้ก็จะดีขึ้นนะครับในกรณีนี้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องวัชพืชนะครับที่มองเห็นคือวัชพืชทั้งนั้นนะครับไม่เห็นต้นข้าวนะครับ ตัดอีกรอบหนึ่งเฉพาะใบข้าวอย่าโดนลำต้น คุณจะได้ผลผลิตที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็จะมองเห็นต้นข้าวของคุณแน่นอนนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ